สวัสดีค่ะ แม่แม่ค่ะ มาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ ในวันที่ 21 นะคะ เดือนมิถุนายน 66 วันนี้ก็ครบรอบจัดส่งสินค้าค่ะ ก็รอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายงานที่จัดส่งนะคะ เพราะว่าเราเร่งงานอยู่เนาะก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอนะคะ แต่ก็ยังส่งอยู่เหมือนเดิม บางทีเราอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกรอบนะคะ แม่แม่ รอบที่แล้วก็ส่งเป็นงานพลอยแท้นะคะ เป็นทับทิมไพลินแท้เนาะรอบที่แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอส่งงานนะคะ เพราะว่าเราเร่งงานอยู่เนาะ เพราะว่ากลัว ออเดอร์ปกติก็คือรอบนี้ก็คือเป็นออเดอร์ปกติก็กลัวจะไม่ทันนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาได้ถ่าย วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเนาะ การสั่งสินค้าของทางร้านนะคะ อย่างลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคย เข้ามานะคะ เข้ามาสั่งหรือว่าแค่ดูเฉยๆตอนนี้นะ ถ้าอยากสั่งนะคะ จะวิธีสั่งก็คือ ถ้าตัวไหนที่มีของแม่ค้าจะบอกว่าสั่งได้ หรือลูกค้าสงสัยว่าเอ๊ะตัวชอบแบบนี้แต่ตอนนี้มีหรือเปล่าก็แคปรูปไว้นะคะ แล้วก็แอดไลน์มา หรือโทรมาก็ได้นะคะ แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์เดียวกันนี้นะคะ 098-829-3961 098-829-3961 อย่าลืมนะคะ แม่ๆกดติดตามให้ลูกด้วยนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นออเดอร์ที่ออเดอร์มีเจ้าของทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าตัวไหนที่ยังมีของอยู่แม่ค้าจะบอกว่าสั่งได้ ลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะ ถ้าตัวไหนหมดแม่ค้าจะบอกว่าหมดนะคะ งานของเราจะไม่ได้มีตลอดเหมือนร้านอื่นนะคะ เพราะว่า ตัววงของงานจะเป็นงานเหรียญสตางค์ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์แท้ทำจากเหรียญสตางค์พ.ศ. 2500 ไม่ได้ชุบนะคะ ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะแม่ ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยนะจ๊ะ งานไม่ได้ชุบไม่ต้องกลัวลอกนะคะ เช็ดได้ขัดได้ด้วยน้ำยาล้างเครื่องประดับทั่วไปค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีหลายราคา มีทั้งพลอยแท้แล้วก็พลอยไม่แท้นะคะ ถ้าอันไหนแท้เราจะบอกแท้นะแม่นะ แต่ตัววงยังคงเป็นเหรียญสตางค์เช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแหวนลายตะกร้อ แหวนลายตะกร้อ ค่ะ วงละ300ฟรีส่งฟรีปลายทางแบบนี้ยังมีของอยู่นะคะ ใครที่อยากได้แหวนลายตะกร้อนะคะ โทรมาสั่งได้เลย แบบนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ ตัวนี้จะไม่มีตัวหนังสือนะ จะเป็นเกลี้ยงๆเงาๆเลยนะคะแม่ ใส่ขึ้นมือก็จะเงาแบบนี้เลยค่ะ วงละ300ค่ะ ใครสนใจบอกว่าแหวนตะกร้อนะคะ สั่งไซส์ได้เลยนะ บางไซส์อาจหมดนะคะ ส่วนตัวนี้นะเป็นแหวนหัวใจ แหวนหัวใจเล็ก งานจัดโปร250ใกล้หมดแล้วนะคะ วงละ250คุ้มมาก ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ใครจะเอารีบเลยนะ ใกล้หมดแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ แหวนลายพิกุล ตัวนี้หมดแล้วนะพิกุลหรือว่ามงกุฎของเรานั่นเองนะ ตัวนี้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะ ตัวนี้รอบนี้มา ลูกค้าสั่งกันแบบแหลกลานมาก เนี่ยค่ะ วงละ300ตัวนี้ของหมดค่ะ ถ้าอะไรที่หมดเนี่ยคือเดือนหน้ายังไม่มีเข้านะคะ ก็คือมันจะวนไปตัวอื่นนะแม่นะ ตัวนี้เป็นแหวนชูนะคะ แหวนชูลายนี้นะ เม็ดกลางสีพลอยสั่งได้ ตัวนี้จะเป็น8เตยนะคะ ชู8เตยวงละ300ค่ะ เม็ดกลางสั่งสีพลอยได้นะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีเหลืองบุษราคำเป็นพลอยรัสเซียค่ะ ไม่ใช่พลอยแท้วงละ300ค่ะแม่ ไซส์แหวนสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ยังมีของอยู่นะ มันจะคนละลายกับลายนี้นะคะ คนละลายกันนะ ตัวนี้เป็น6เตย ตัวนี้เป็น8เตยนะคะ ตัวนี้เป็นชู ใครจะเอาลายนี้บอกว่าชูขายดีของทางร้าน จะได้ลายนี้นะคะ ตัวนี้เป็นชูขายดีของทางร้าน อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นพลอยชมพูนะคะ ชมพูอ่อนนะ สวยมาก น่ารัก ตัวนี้เป็นสีขาวค่ะ นี่นะคะ แสงแสบตามากแม่ เห็นไหม เขาเล่นไฟมาก ตัวนี้เป็นชมพูอ่อนวงละ300ค่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวรัสเซียค่ะแม่ค่ะ ไม่ใช่พลอยแท้นะ วงละ300แหวนชูขายดีของทางร้านนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยนะ ส่วนลายนี้นะคะ เป็นงานลายใหม่นะ ที่เพิ่งเข้าเดือนนี้นะคะ สีพลอยสั่งได้ วงนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีม่วงนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นสีม่วง แล้วก็ตัวนี้เป็นสีขาวค่ะ วงละ300ฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ใส่ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ วงละ300ฟรีส่งฟรีปลายทางจ้า ใครจะเอายังมีอยู่นะ โทรมาได้เลยจ้ะ แหวนชูก็ยังมีของอยู่นะคะแม่ แหวนชูยังมีของอยู่นะ ตัวนี้เป็นล้อมเล็กค่ะ ล้อมเล็กน่ารักมาก ลูกค้าสั่งเป็นพลอยสีน้ำเงิน ใครอยากได้แบบนี้สั่งได้เลย ล้อมเล็ก บอกว่าล้อมเล็กนะคะ จัดโปรอยู่300บาทค่ะ300บาทฟรีส่งฟรีปลายทาง ลูกค้าที่สั่งสินค้าแบบเก็บปลายทางนะคะ รับโทรศัพท์ด้วยนะแม่นะ รับโทรศัพท์ด้วยนะคะ ใครที่ของตีกลับมา แบบเคยตีกลับแล้วแม่ค้าส่งไปให้อีก ครั้งที่2ก็ ยังตีกลับอีก อย่างนี้แม่ค้าจะไม่ขออนุญาตซื้อขายด้วยนะคะ เพราะว่ามันเสียความรู้สึกเนาะ ถึงจะซื้อดีซื้อบ่อยก็เหอะ แต่ว่าถ้าตีกลับมาบ่อยๆมันก็ไม่ไหวนะคะ งานแบบเดียวกล่องเดียวกันตีกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แบบนี้ไม่ได้นะ เนาะ ครั้งเดียวก็พอแล้วมั้งคะ ไม่ต้องถึง2ครั้งนะ 300 บาทค่ะล้อมเล็ก ตัวนี้นะคะเป็นฉลุเตย ฉลุเตยสีพลอยสั่งได้นะคะ300 บาทสินค้าของเราส่วนมากจะ300นะคะ ราคาเบาๆ300แล้วก็ฟรีส่งให้ด้วย ฟรีปลายทางด้วย ถ้าร้านอื่นเขาจะมีค่าปลายทางค่าส่งนะคะ สั่งของร้านเราไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีค่าส่ง ไม่มีค่าปลายทางนะคะ แบบกินน้อยๆกินนานๆนะ นี่ค่ะ300 บาท ตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นสีทับทิม ไม่ใช่ทับทิมแท้เป็นรัสเซียค่ะ วงละ300ค่ะแม่ อยากได้สีไหนสั่งได้เลยนะ สีอื่นมีจ้ะ แบบนี้ยังมีของอยู่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นแดงเบอร์5 ลูกค้าสั่งแดงเบอร์5ค่ะ พลอยสวยนะ ลูกค้าสั่งเป็นแดงเบอร์5นะคะ วงละ300ค่ะ วงละ300นะ ตัวนี้เป็นลายพลอยแถวนะคะ เป็นลายขายดีพลอยแถวค่ะ ใครจะเอาบอกลายขายดีพลอยแถว ลายขายดีพลอยแถววงละ300จ้า นะคะ กล้องไม่โฟกัสให้แม่ค้าเลย วันนี้ลมแรงนะคะ ก็จะมีแบบกล้องไม่โฟกัสให้เนาะ เนี่ยค่ะ วงละ300ค่ะ แบบนี้พลอยแถวนะคะ วงละ300ใครจะเอาแจ้งมาได้เลยจ้า ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะเป็นข้อมะขาม3เม็ดไม่แน่ใจนะคะว่าของน่าจะที่รู้ๆก็คือน่าจะใกล้หมดแล้ว บางไซส์อาจหมดไปแล้วนะ ใครที่อยากได้ก็โทรมาสอบถามได้หรือแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะว่าตอนนี้มีไซส์ที่ลูกค้าต้องการไหมเนาะ วงละ350ข้อมะขาม3เม็ดวงละ350สีพลอยสั่งได้ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำเงิน เขียวส่อง สีเหลืองบุษราคำ สีแดงโกเมน ตัวนี้มีพลอยครบสีเลยนะ มีพลอย12สีเลยนะคะ ยกเว้นสีฟ้านะคะ ใครอยากได้สีไหนโทรมาสั่งได้เลยนะ บางไซส์อาจหมดค่ะ350ค่ะ แหวนข้อมะขาม3เม็ดสวยนะแม่ สวยมาก ลายนี้แบบคงทนถาวรมาก ลายนี้ต้องมีของตลอดนะคะ แต่บางทีก็หมดนะ เติมไม่ทันนะแม่นะ350จ้า สวยๆ วิ้งวิ้งวับวับ ตัวนี้นะคะเป็น เดี๋ยวแม่ค้ามาทางนี้ก่อนละกัน Infinity Infinity ยังสั่งได้อยู่นะคะ วงละ350ค่ะ Infinity ยาว ใครจะเอา Infinity ยาวสีพลอยสั่งได้ตัวอย่างนี้เป็นสีนพเก้าค่ะ วงละ350ค่ะ ตัวนี้วิบวับนะจ๊ะ วิบวับ วิบวับนพเก้า380บาท วิบวับนพเก้า380บาท พลอยเขาเล่นไฟนะแม่นะ เล่นไฟมาก เนี่ยค่ะ 380ค่ะสำหรับวิบวับนะ ไม่ใช่35นะคะ 380นะ ตัวนี้เป็นแหวนพลอยแถวนะคะ น่าจะยังมีของอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าเหลือไซส์อะไรลองโทรมาถามนะ 350 บาท แหวนพลอย2แถวค่ะ ที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้คือพลอยรัสเซียนะคะ ลายนี้มาแล้วนะ ยังมีของอยู่ ใครรออยู่ลายนี้นะ โทรมาสั่งได้เลย 450 บาท บางไซส์อ่านหมดนะคะ ผู้ชายใส่สวยค่ะ ลายนี้ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ เม็ดไม่ใหญ่นะ กำลังดี เนี่ยค่ะ เรียบหรูดูแพงมาก 450 บาทค่ะ ตัวนี้ยังสั่งได้อยู่นะคะ ใกล้หมดละ แหวนทับทิมแท้ 1,500 บาทค่ะ บางไซส์อ่านหมดนะคะ 1,500 บาททับทิมแท้ค่ะ มีสตาร์นะคะ อาจจะไม่ได้มีทุกเม็ดนะคะ คัดให้มีทุกเม็ดไม่ได้นะ ต้องแบ่งให้เพื่อนด้วยนะคะ เพราะเวลาแม่ค้าซื้อพลอยมาเนี่ย ซื้อยกมัดนะคะ ถึงได้ราคาถูก แล้วก็ถึงจะเอามาขายให้ลูกค้าได้ราคานี้นะ ถ้าเลือกแต่แบบเม็ดแบบสวยๆให้คนเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ได้เนาะ มันก็ต้องค้าๆกันไปนะลูกนะแม่ค้า แม่ค้าก็อยากให้แม่ๆได้ใส่นะคะ แต่ก็เป็นเกรดดีนะคะ 1,500 บาทเนาะ ใครที่รับได้ก็โทรมาได้เลย ค่ะ แบบนี้ก็ยังมีของอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะนั้นให้ดู ตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ เป็นไพลินแท้ แบบนี้ยังมีของอยู่ ใครอยากได้โทรมาได้เลย ไพลินแท้ค่ะ ตัวนี้เป็นไพลินเผาเก่านะคะ ส่วนตัวนี้เป็นบางกระจะนะ บางกระจะ พลอยแท้ของจันทบุรีนะคะ มีสตาร์นะ ตัวนี้ลูกค้าได้สั่งจองไว้แล้วนะคะ จะจัดส่งให้วันนี้ค่ะ ตัวนี้ลูกค้านิ้วใหญ่นะคะ โทรมาถามว่ามีแบบนี้ไหม จัดส่งให้วันนี้เช่นกันจ้ะ ตัวนี้ไม่ใช่พลอยแท้นะคะ นี่นะคะ ก็คือเป็นงานที่ลูกค้าได้จองไว้ตั้งแต่รอบที่แล้ว แต่ว่ามีงานที่สั่งรอบนี้ด้วยก็ให้ส่งวันนี้นะคะ นี่นะ พลอยเขาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะอันนี้ไพลินตัวนี้ออกเขียวตัวนี้ไพลินเหมือนกันตัวนี้ออกน้ำเงินนะ ค่ะตัวนี้ไพลินเหมือนกันตัวนี้ออกเขียวแบบเขียวสว่างนะคะ เป็นพลอยที่สวยมากนะสำหรับไพลินเป็นพลอยที่สวยจริงๆแล้วก็เป็นไพลินเผาเก่านะคะถ้าไพลินของทางร้านจะใช้แต่ไพลินเผาเก่านะของเราไม่มีเผาใหม่แล้วก็ขายให้ราคาถูกด้วย ตัวนี้เป็นจี้ด้วยนะคะลูกค้าสั่งไว้จะส่งให้วันนี้เช่นกันค่ะจี้หมดแล้วนะจี้หมดแล้ว ตัวนี้นะคะเป็นงานสร้อยเพชรค่ะหมดแล้วนะสร้อยเพชรหมดแล้วแล้วก็วันนี้นะคะจะรับฟรีออเดอร์ รับฟรีออเดอร์สร้อยข้อมือถุงทองมีตุ้มหัวใจนะคะ มีตุ้มหัวใจนะ ค่ะ เป็นถุงทองตุ้มหัวใจหรือว่าจะเอาเป็นถุงทองตุ้มถุงทองก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะหรือจะไม่เอาตุ้มก็ได้ตุ้งติ้งนะคะ แล้วแต่เลยแต่อันนี้ลูกค้าบอกเอาหัวใจนะจะส่งให้วันนี้ค่ะ อันนี้คือเราจะเปิดรับฟรีออเดอร์สำหรับงานตัวนี้นะใครที่อยากได้โทรมาสั่งได้เลยแต่งานฟรีออเดอร์จะรอนานนะคะ อย่างน้อย20วันนะอย่างน้อย20วันนะคะเราจะได้รู้ว่ามีใครเอาบ้างเพราะว่าตัวนี้เป็นงานเหรียญเราจะรับ แบบ ทำมาก่อนเยอะๆไม่ได้นะคะเราจะทำแค่ลูกค้าสั่งนะใครจะเอาใครรออยู่รีบเลยเป็นลายถุงทองค่ะ ตัวนี้เป็นตุ้มหัวใจนะคะใครจะเอาตุ้งติ้งถุงทองก็สั่งได้เลยนะ599ค่ะ599 บาท ตอนนี้เรามางานที่ ยังมีอยู่ เรามาขาย พลอยแท้กัน ไซส์54นะคะเป็นทับทิมแท้ล้อมรัสเซีย วงนี้ไซส์54ทับทิมแท้ล้อมรัสเซีย 1,500 บาทใครจะเอาโทรมาได้เลยนะคะ วงที่1ทับทิมแท้ล้อมรัสเซียไซส์54ค่ะ วงที่2ไซส์61 61 62ใส่ได้นะคะตัวนี้เป็นทับทิมแท้เหมือนกันนะลายเดียวกันกับแบบแรกเลยตัวนี้เป็นวงที่2 1,500 บาทเช่นกันจ้าวงที่3ไพลินแท้วงที่3ไพลินแท้เป็นไพลินเผาเก่านะคะตัวนี้จะออกฟ้าอมน้ำเงินนะออกฟ้าอมน้ำเงิน ไพลินเผาเก่าเดี๋ยวนะคะดูราคาก่อนนะคะ ลายนี้650 บาทยังมีของอยู่นะคะ ยังมีของอยู่นะยังมีไซส์อยู่นะสั่งได้แต่วงตัวอย่างนี้จะเป็นไซส์68นะคะไซส์68ใครจะเอานิ้วใหญ่มาเอาเลยนะไซส์68ไซส์เล็กกว่านี้มีนะคะสั่งได้นะบางไซส์อาจหมดค่ะ650 บาทเป็นไพลินเผาเก่าอันนี้จัดโปรให้ตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ อ่ะ มาจัดโปรลายนี้ให้ เอาไปวงละ400นี่ค่ะวงละ400ค่ะ วงละ400มีไซส์50 58เอ้ยไม่ใช่48กับ51 48กับ51ค่ะเป็นทับทิมหยดน้ำนะคะทับทิมหยดน้ำค่ะ400ฟรีส่งฟรีปลายทางใครจะเอานะคะมี48กับ51ค่ะ วงที่4กับที่5นะวงละ400วงที่6วงที่6ก็ไป400เช่นกันค่ะไซส์56ไซส์56 400 บาทค่ะเทให้นะ ใครจะเอาเม็ดนี้มีสตาร์นะคะ จะส่งของให้พรุ่งนี้ค่ะ ไซส์53ตัวนี้ขอ450ค่ะตัวนี้เทแล้วนะต่ำสุดแล้ว450ไซส์53ทับทิมแท้ค่ะใครจะเอานี่งานเทงานปล่อยนะ450ค่ะ แบบที่7นะคะ450 บาทไซส์53ค่ะ มา2ลายนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ก็ไป450เช่นกันนะปกติขาย550ถึง500นะคะตัวนี้450ต่ำสุดแล้วนะไซส์52วงที่8ไซส์52ค่ะ450มีแค่นี้เลยนะไม่มีไซส์นะคะ วงที่9 450เช่นกันค่ะ ลายเดียวกันนะ ไซส์55ค่ะ450จ้า450นะคะ ตัวนี้เป็นไพไม่ใช่สิตัวนี้เป็นทับทิมเนื้อกึ่งแก้วนะ ทับทิมเนื้อกึ่งแก้วก็จะได้ราคามาถูกกว่านะตัวนี้จะปล่อยให้ตัวนี้เอาไป500ค่ะ เป็นทับทิมเนื้อกึ่งแก้วที่ออกสีแดงนะคะสีนี้จะหายากนะปกติจะเป็นชมพูตัวนี้จะออกสีแดงนะคะดูแบบมีมนต์ขลังมาก500 บาทจ้าวงที่10 500 บาท เป็นเนื้อกึ่งแก้วค่ะไซส์53ใครจะเอา บางแบบก็ลดได้บางแบบก็ลดไม่ได้นะแม่นะ ตัวนี้ไซส์51ค่ะ เป็นทับทิมแท้ตัวนี้เป็นทับทิมเนื้อกุหลาบนะคะช่างเขาเรียกเป็นทับทิมเนื้อกุหลาบนะตัวนี้850ค่ะวันนี้ปล่อยให้เลย800มีวงเดียวค่ะ800มีวงเดียววงที่11ไซส์51วงที่11ไซส์51 800 บาทเป็นทับทิมลายกุหลาบค่ะ ปกติขาย850นะคะวันนี้ไป800ค่ะฟรีส่งฟรีปลายทาง วงที่12ไพลินเผาเก่าอันนี้เราลดไม่ได้นะ ไพลินเผาเก่า850ค่ะ ตัวนี้มาแพงนะคะตัวนี้ออกสีเขียวนะ บางวงก็ลดได้บางวงก็ลดไม่ได้นะคะตัวนี้ออกสีเขียวนะตามวิดีโอนี้เลยนะแม่นะ850ค่ะ ไซส์56 850ไซส์53ไซส์53เอาไป450บาทค่ะวงที่13วงที่13 450บาทค่ะมีวงเดียวนะ วงที่13ค่ะไซส์53 450บาทค่ะแม่ วงที่14เป็นไพลินนะคะไซส์51ไพลินไซส์51นี่เนาะมี51ตัวนี้48นะคะ51 48นะ เนี่ยค่ะ วงละ850ค่ะ เป็นไพลินเผาเก่านะคะตัวนี้ไซส์ยังสั่งได้อยู่นะสำหรับตัวนี้นะคะไซส์ยังสั่งได้ไหมคะจะไม่นี้ลำดับเนาะ เป็นไพลินนะวงนี้วงใหญ่นะใครที่ใส่ไซส์70มาเอาไปเลยนะ850บาทค่ะไพลินเผาเก่า ตัวนี้ไซส์70ค่ะไซส์ใหญ่มาก แล้วก็มีไพลินเผาเก่าลายนี้นะคะไซส์60 1วง ไซส์61 1วงนะคะ850ค่ะเป็นสีตัวนี้ออกสีเขียวนะคะเขียวอมน้ำเงินตัวนี้เป็นน้ำเงินเห็นไหมคะ850บาทจ้าแบบสุดท้ายนะคะส่วนตัวนี้เป็นงานเทนะเทให้มา เดี๋ยวดูราคาก่อน ตัวนี้เป็นพลอยธรรมดานะคะ พลอยธรรมดา ไซส์ 63 64 ใส่ได้ 450 บาท ตัววงเกี้ยงค่ะ 450 บาท ไซส์ 63 ถึง 64 ค่ะ ตัวนี้ปล่อยให้นะ ปกติขาย 500 ถึง 600 นะคะ เอาไป 450 บาทค่ะ เป็นแบบเจียตารางนะคะ สีดำนะ เจียตารางค่ะ ไม่ใช่พลอยแท้ 450 บาท ไซส์ 63 64 แบบที่ 1 นะคะ เป็นแหวนชายแบบที่ 1 นะ แหวนชายแบบที่ 2 ไซส์ 60 59 60 นะคะ สีเขียวส่องนะ เห็นไหมคะ สีเขียวส่อง ด้านข้างเป็นลายมังกร สีเขียวส่องค่ะ ไซส์ 59 ถึง 60 ใส่ได้ 450 บาทจ้ะ แบบที่ 3 ไซส์ 62 แบบที่ 3 ไซส์ 62 450 บาทเช่นกันค่ะ เป็นพลอยสีแดงโกเมนนะคะ เจียเหลี่ยมสวยมาก วิบวับมาก ไซส์ 62 จ้า สีแดงโกเมน ไซส์ 62 เป็นด้านข้างเป็นลายหลุยนะ ใครจะเอา แล้วก็แบบที่ 4 แบบที่ 4 ไซส์ 61 นี่นะคะ ด้านข้างเป็นฉลุค่ะ ฉลุตารางนะ เป็นสีแดงนะคะ แดงส้มนะ ออกส้มนะคะ แต่ไม่ส้มแป๊ดนะ ยังคงแดงอยู่ เห็นไหมคะ จะเหลือบส้มค่ะ ไซส์ 61 450 บาทแบบสุดท้ายค่ะ ใครจะเอารีบเลยนะ จะส่งของให้พรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะแม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนงานกำไลและสร้อยมือนะ ใครจะเอาโทรมาสั่งได้เลยนะคะ โทรมาสั่งจองได้เลยนะ ออเดอร์ฟรีออเดอร์นะคะ เปิดฟรีออเดอร์มีกำไลเถาตำลึง กำไลป้องอ้อย สีพลอยสั่งได้ แล้วก็มีสร้อยข้อมือยุโรป สีพลอยสั่งได้นะคะ แล้วก็สร้อยข้อมือถุงทองนะ มี 4 อย่างนะคะ จะเข้าเดือนหน้านะ มีถุงทอง ยุโรป ป้องอ้อย แล้วก็เถาตำลึงนะแม่นะ ใครที่รออยู่โทรมาได้เลยนะคะ 0988293961 0988293961 โทรมาสั่งจองแล้วห้ามยกเลิกนะคะ โทรมาสั่งจองแล้วห้ามยกเลิกเนาะ เพราะว่างานเราจะทำมาให้คนที่สั่งจองมาก็จะได้ก่อนนะคะ เนาะ สำหรับงานฟรีออเดอร์นะคะ ต้องรอได้ใจเย็นนะ อย่างน้อย 20 วันนะคะแม่ แล้วเราก็จะทำให้คนที่จองก่อน คนที่ไม่จองก็คือจะได้ทีหลังนะ ตามกติกาของทางร้าน สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ